อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าไม่มีใครรัก ในวันที่ทั้งโลกดูเหมือนจะเดินไปข้างหน้า แต่เรายังยืนอยู่ที่เดิม กับความว่างเปล่าภายในใจ เสียงในหัวตีกันไปมา ไม่มีใครเลย ไม่มีใครรักเรา ถ้าเราหายไปจากโลกนี้ จะมีใครสังเกตไหม ความเงียบมันไม่ใช่แค่ไม่มีเสียง แต่มันคือการไม่มีใครเข้าใจ ในเวลาที่เราต้องการใครสักคน เคยไหมคะ อยู่ท่ามกลางผู้คน แต่รู้สึกว่าไม่มีใคร เคยไหม พิมพ์คำว่าไม่เป็นไร ไปในแชท ทั้งที่ใจแทบจะร้องไห้ เราไม่ได้ขาดคน เราขาดความเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า การมีใครสักคน เท่ากับการมีคุณค่า แต่จริงๆแล้ว ความรักจากคนอื่น ไม่ได้เยียวยาใจได้ตลอด เพราะถ้าใจยังไม่พร้อมรับตัวเอง ต่อให้มีคนอื่น10คนอยู่ข้างๆ เราก็ยังเหงา พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมบทว่า ย่อมมีสุขสำหรับผู้เห็นธรรม แม้จะอยู่ผู้เดียวในป่า คำว่าสุขไม่ได้มาจากการมีคน แต่มาจากการเห็นธรรมในใจตัวเอง คือเห็นว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากเรา และความสงบก็ต้องเริ่มที่ใจเราค่ะ อยู่คนเดียวอย่างมีสติ ดีกว่าอยู่กับใคร แล้วทำให้ใจเราเจ็บ ดังเรื่องราวของหญิงสาวที่เพิ่งจะเลิกกับแฟน เธอเลิกลากับแฟนได้ไม่นาน เธอบอกว่าเขาเป็นทั้งโลกของเรา แต่วันนี้โลกของเรานั้นไม่เหลือแล้ว เธอกลัวกันอยู่คนเดียว แต่พอผ่านไป6เดือน เธอกลับมานั่งร้านกาแฟคนเดียวได้ เธอเริ่มฟังเสียงในใจของตัวเอง เริ่มทำอาหารคนเดียว เริ่มหัวเราะกับแมวจรที่เธอไม่เคยสนใจมาก่อน เธอไม่เคยมีใครกลับเข้ามาในชีวิต แต่เธอกลับบอกว่า ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ตอนนี้ฉันมีความสุขดีแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักตัวเอง รู้จักใจของเรา นั่นแหละคือทางออกที่ดีที่สุด ผู้ที่อยู่คนเดียว ผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ย่อมมีความสงบในใจ ความสงบเกิดขึ้นได้ทันทีที่เราหยุดวิ่งตาม หยุดตามหาความรักจากข้างนอก แล้วหันมารักคนที่อยู่กับเราตลอดเวลา นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ ใจที่ไม่ยึด ก็คือใจที่เบา ใจที่เบาจะอยู่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร เราก็อยู่ได้ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองว่า เราไม่โอเค เพราะไม่มีใคร หรือเพราะยังไม่เข้าใจตัวเอง หากคำตอบคืออย่างที่สอง ให้เริ่มวันใหม่ด้วยสิ่งเล็กๆ เช่น ฟังธรรมะ10นาทีทุกเช้า พูดกับตัวเองดีๆ ให้อภัยตัวเองที่เคยอ่อนแอ ปล่อยวางความคาดหวังในคำว่ารักแท้จากคนอื่น เพราะการที่เราอยู่คนเดียว ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครรักค่ะ บางครั้งมันก็แปลว่า เรากำลังเปิดโอกาสให้รักที่แท้จริง เริ่มจากภายใน อยู่กับตัวเองอย่างที่คุณอยากให้คนอื่นมาอยู่กับคุณ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่คำว่าเรา แต่มันอยู่ที่คำว่า พอ แล้วการอยู่คนเดียวของเรา มันเป็นยังไงล่ะ เคยไหม เวลาที่เราเริ่มเข้มแข็งขึ้นมา โลกกลับพยายามให้เรารู้สึกผิดที่เราอยู่คนเดียว และมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้ายังไม่มีใคร ก็เหมือนยังไม่สมบูรณ์ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ ใครหลายคนใช้ความรักจากคนอื่น เป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง แต่คุณรู้ไหมว่า การวัดค่าตัวเองจากคนอื่น มันเหมือนกับเอาหัวใจไปฝากไว้ ในมือของคนที่เราไม่รู้จักเลยจริงๆ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ให้เรามีเมตตาต่อตัวเอง เมตตาไม่ใช่ให้แต่คนอื่น แต่ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน คนที่อยู่คนเดียวได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการใคร แต่เพราะเขาไม่ต้องการใครก็ได้ เขายอมเหงาดีกว่าต้องฝืน เขาอยู่กับความจริง ดีกว่าหลอกตัวเอง เขาอาจร้องไห้บ้าง แต่เขาไม่ได้ร้องไห้ให้ใคร เขาร้องไห้ให้ตัวเอง เพื่อเตือนตัวเองว่า วันนี้เรายังอยู่ และเรายังไม่ยอมแพ้ และนี่คือเทคนิคเบื้องต้นที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจของเราค่ะ ให้เราลองหายใจเข้า แล้วรู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ใช้สติอยู่กับลมหายใจ อย่างน้อยวันละ5นาที พูดกับตัวเองวันละ1ประโยค เช่น วันนี้เก่งมากเลยนะ ให้เวลากับสิ่งที่ไม่ต้องการคำตอบ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวจริงๆ ฝากกดติดตามไว้เป็นเพื่อนใจนะคะ